สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนรอบโลกกันอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
เมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมามีข่าวใหญ่เรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ได้ตาม แต่ว่ามันสะเทือนชายแดนไทยเมียนมาพอสมควรเลยค่ะ
ครับผม
คือมีการประกาศเอกราชของสาธารณรัฐกอทูเลเกิดขึ้น
ใช่ครับ ซึ่งคนที่เป็นผู้นำประกาศก็คือคุณเนอร์ดามเมีย
ลูกชายของนายพลโบเมียกอดีตผู้นำคนสำคัญของ เค เอ็น ยู ที่เราคุ้นเชื่อกันดีเลย
ครับผม
แล้วในคลิปประกาศเอกราชนะคะ เขามีสุนทรพจน์ที่ปลุกใจมาก มีท่อนหนึ่งที่จำได้ขึ้นใจเลยค่ะ เขาบอกว่าเสรีภาพไม่ได้มาฟรีๆ เราไม่ใช่ทาส เราคือชาติที่ยิ่งใหญ่
อืม เป็นคำพูดที่ทรงพลังมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเราต้องการการยอมรับจากนานาชาติ เราต้องการเสรีภาพ พอได้ฟังแบบนี้คำถามมันผุดขึ้นมาเลยค่ะว่า เอ๊ะ นี่มันเป็นแค่การเคลื่อนไหวของกลุ่มเล็ก ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ ที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าเมียนมา แล้วก็กระทบมาถึงเราเต็มๆ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในข่าวเยอะเลย
ซับซ้อนยังไงคะ
คือการประกาศครั้งนี้มันเหมือนแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งนะครับ ถ้าจะให้เข้าใจจริง ๆ ว่ามันสำคัญยังไง เราต้องมองลึกลงไปข้างใต้เลย ทั้งตัวบุคคล ทั้งประวัติศาสตร์ที่มันพันกันมานาน แล้วก็โครงสร้างอำนาจของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ในรัฐกะเหรี่ยงที่มันซ้อนกันไปมา
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า เอาประเด็นแรกที่หลายคนน่าจะสงสัยเหมือนกันก่อนเลย คือพอพูดถึงการเมืองกะเหรี่ยง ภาพจำของเราคือ เค เอ็น ยู
ครับ กลุ่มใหญ่สุด
แล้วทำไมจู่ๆคนที่ออกมาประกาศเอกราชถึงไม่ใช่ เค เอ็น ยู แต่กลายเป็นคุณเนอร์ดาเมีย คือเขาเป็นใครมาจากไหนกันแน่คะ
ก่อนอื่นอาจจะต้องปรับความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับว่า ในรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยไม่ได้มีแค่ เค เอ็น ยู กลุ่มเดียว
อ๋อ มีกลุ่มอื่นอีก
ใช่ครับ จริง ๆ มีกลุ่มการเมือง กลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่มมาก แต่แน่นอนว่ากลุ่มที่ใหญ่สุด แล้วก็เป็นที่ยอมรับที่สุดก็คือ เค เอ็น ยู อย่างที่เราเข้าใจกัน ซึ่งจุดยืนของ เค เอ็น ยู ปัจจุบันเนี่ยเขาชัดเจนว่าต้องการสหภาพเมียนมาในรูปแบบสหพันธรัฐ
ก็คือยังอยากอยู่กับเมียนมาแต่ขอปกครองตัวเองมากขึ้นแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับไม่ได้ต้องการจะแยกประเทศออกมาเลย
แล้วคุณเนอร์ดาเมียคะ
ทีนี้มาถึงตัวคุณเนอดาเมีย โปรไฟล์เขานี่น่าสนใจมาก อย่างแรกเลยนะครับ และสำคัญที่สุดคือนามสกุลเมีย เขาเป็นลูกชายนายพลโบเมีย ซึ่งเป็นเหมือนตำนานของ เค เอ็น ยู
โอ้โห
นามสกุลนี้มันเลยเหมือนเป็นแบรนด์การเมืองที่ทรงพลังมากในพื้นที่ และตัวเขาเองก็เคยเป็นถึงผู้นำของ เค เอ็น ดี โอ
เค เอ็น ดี โอ นี่คือหน่วยงานไหนคะ
คือองค์การป้องกันชาติพันธุ์กะเหรี่ยงครับ ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งภายใต้ เค เอ็น ยู นี่แหละครับ
อ้าว ถ้าเคยเป็นคนใน เค เอ็น ยู แล้วทำไมถึงแยกออกมาได้ล่ะคะ
จุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ตอนนั้นมีเรื่องใหญ่เลย คือมีข้อกล่าวหาว่ากองกำลัง เค เอ็น ดี โอ ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาเนี่ย ไปสังหารหมู่แรงงานชาวพม่า ยี่สิบ สิบห้า คน
โห เรื่องใหญ่มาก
ครับ เรื่องนี้ทำให้เขาถูกสั่งพักงาน แล้วความสัมพันธ์กับ เค เอ็น ยู ก็เริ่มเอ่อระหองระแหงตั้งแต่นั้นมา
แล้วสุดท้ายมันจบลงยังไงคะ
สุดท้ายก็คือไปต่อกันไม่ได้ครับ คุณเนราเมียก็เลยแยกตัวออกมาตั้งกองกำลังของตัวเอง
อ๋อ ตั้งกลุ่มใหม่เลย
ครับ ชื่อว่ากองกำลังกอทูเล หรือ เค ที แอล แล้วในที่สุดทาง เค เอ็น ยู กับ เค เอ็น แอล เอ ซึ่งเป็นฝ่ายกองทัพก็ออกแถลงการขับไล่เขาอย่างเป็นทางการเลย
ใช้คำว่าขับไล่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ขับไล่เลย ไม่ใช่แค่แยกทางกันเฉยๆ แสดงว่าความขัดแย้งภายในมันต้องรุนแรงมาก เค เอ็น ยู คงมองว่าการกระทำของเขาเป็นภัยคุกคามต่อองค์กรเลยทีเดียว
แสดงว่าตอนนี้คือแตกหักกันโดยสมบูรณ์ แล้วกองกำลัง เค ที แอล ของเขาที่ตั้งขึ้นมาใหม่นี้ มีอิทธิพลแค่ไหนคะ ใหญ่โตพอจะไปสู้กับใครได้ไหม
ถ้าพูดถึงกำลังทหารจริง ๆ นะครับ ต้องบอกว่าอย่างเล็กมาก
เล็กมาก
ครับ พื้นที่อิทธิพลหลักๆ ก็อยู่แค่ในบางส่วนของรัฐกะเหรี่ยง แต่จุดที่น่าสนใจสำหรับประเทศไทยเราก็คือ เขามีพื้นที่ปฏิบัติการอยู่แถบชายแดนเราด้วย
ตรงไหนคะ
โดยเฉพาะฝั่งตรงข้ามจังหวัดตากกับกาญจนบุรีครับ
ในข้อมูลที่เราดูกันมา มีนักวิชาการท่านหนึ่งคือรศดรดุลยภาค ท่านใช้คำว่า จิ๋วแต่แจ๋ว อธิบายคุณเนอดาเมียคำนี้มันสะดุดหูมากเลยค่ะ ในเมื่อกองกำลังเขาก็เล็กนิดเดียว แล้วความแจ๋วของเขามันอยู่ตรงไหนกันแน่
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ ความแจ๋วของเนื้อลาเมียเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่จำนวนทหารหรืออาวุธเลย
เอาแล้วอยู่ที่อะไรคะ
แต่อยู่ที่ความสามารถด้านการสื่อสาร การใช้โซเชียลมีเดีย การสร้างกระแส หรือถ้าจะให้พูดแบบเห็นภาพก็คือการเล่นใหญ่
เล่นใหญ่
ครับ เล่นใหญ่เพื่อดึงความสนใจจากสื่อและก็ประชาคมโลก การประกาศตั้งสาธารณรัฐกอทูเล ถึงทั้งที่ตัวเองคุมพื้นที่ได้นิดเดียวนี่แหละ คือตัวอย่างที่ดีที่สุดของยุทธศาสตร์นี้เลย
อ๋อ
มันคือการชิงพื้นที่ข่าว สร้างความชอบธรรมให้ตัวเองในสนามการเมืองระหว่างประเทศ โดยที่ไม่ต้องรอให้มีกำลังทหารแข็งแกร่งก่อน
เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้การเมืองนำการทหาร สร้างตัวตนบนเวทีโลกไปก่อนเลย การเล่นใหญ่แบบนี้แสดงว่าเป้าหมายของเขาคงไม่ใช่แค่การสู้รบในพื้นที่เล็กๆ ของตัวเองแน่ๆ
แน่นอนครับ
แล้วจริงๆ เขาวางเป้าหมายสูงสุดไว้ที่ไหนคะ เป็นแค่การสร้างข่าวไปวันๆ หรือว่ามีความฝันที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่
มีความฝันที่ใหญ่กว่านั้นแน่นอนครับ การกระทำนี้มันมีนัยยะซ่อนอยู่หลายชั้นมากครับ
ค่ะ
ชั้นแรกสุดเลยคือ การช่วงชิงความหมายทางการเมืองนี่คือการท้าทาย เค เอ็น ยู ซึ่งเป็นองค์กรแม่แบบซึ่งซึ่งหน้าเลย
ท้าทายยังไงคะ
ก็ในเมื่อ เค เอ็น ยู ที่เป็นกลุ่มลับยังไม่กล้าประกาศเอกราช แต่เขาที่พกนามสกุลเมียกลับทำมันเลยเป็นการส่งสารไปถึงชาวกะเหรี่ยงทุกคนว่า ใครกันแน่คือผู้นำตัวจริงที่จะพาไปสู่เอกราชที่ทุกคนฝันถึง
อ๋อ เป็นเกมการเมืองภายในด้วย
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าวิเคราะห์มาก คือวิธีการประกาศของเขา คือในความเป็นจริงเนี่ยพื้นที่ที่ เค เอ็น ที แอล คุมได้ มันเล็กนิดเดียวอาจจะแค่หย่อมเดียวด้วยซ้ำ แต่ภาพที่เขาสร้างออกไปผ่านการประกาศเอกราช มันใหญ่โตโมโหฬารระดับประเทศเลย
เดี๋ยวนะคะ พื้นที่จริงเล็กนิดเดียว แต่ประกาศฝันใหญ่เบิ่ม มันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เลย
ใช่ครับ ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้แหละครับ ที่อาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์เขาบัญญัติศัพท์ไว้น่าสนใจมาก เขาเรียกว่าเป็นอนุรัฐภายใต้จินตภาพแบบมหารัฐ
โอ้โห อนุรัฐภายใต้จินตภาพแบบมหารัฐ ฟังแล้วเหมือนศัพท์ในตำราเรียนเลยค่ะ ช่วยแปลเป็นภาษาบ้านๆให้หน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไรกันแน่
<laughs> ได้เลยครับ ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ อนุรัฐก็คือรัฐขนาดเล็กๆ ที่เขาคุมได้จริงๆนะตอนนี้
ค่ะ
ส่วนจินตภาพแบบมหารัฐ ก็คือภาพฝันยิ่งใหญ่ที่เขาประกาศออกไปให้โลกรับรู้ เขาไม่ได้พูดถึงแค่รัฐกะเหรี่ยงหย่อมเล็กๆ แต่พูดถึงมหารัฐกอทูเลที่ยิ่งใหญ่ในจินตนาการ
อ๋อ นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนกับมีออฟฟิศอยู่ในห้องแถวเล็กๆ ห้องเดียว จะทำนามบัตรว่าเป็น ซี อี โอ บริษัทมหาชนอะไรทำนองนั้นเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ชัดเจนมาก
แล้วไอ้มหารัฐกอทูเลในจินตนาการของเขานี่ มันใหญ่ขนาดไหนคะ
มันใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะครับ ขอบเขตของมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในรัฐกะเหรี่ยงปัจจุบันนะ
เอ้าเหรอคะ
ครับ แต่กินพื้นที่ไปถึงรัฐมอญภาคตะนาวศรี และก็ลุ่มแม่น้ำสำคัญสำคัญที่มีคนกะเหรี่ยงอยู่เยอะ ซึ่งต้องบอกว่าแนวคิดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่คุณเนอร์ดาเมียคิดขึ้นมาเองนะครับ
อ๋อ เป็นไอเดียเก่า
ครับ มันเป็นความฝัน เป็นอุดมการณ์ของนักปฏิวัติชาตินิยมกะเหรี่ยงที่ส่งต่อกันมาเกือบ แปดสิบ ปีแล้ว ตั้งแต่ยุคของซอบาอูจี ซึ่งเป็นเหมือนผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวกะเหรี่ยง
ค่ะ สิ่งที่คุณเนดาเมียทำก็คือการหยิบเอาความฝันเก่าแก่เนี้ยมาปัดฝุ่น แล้วปักธงประกาศให้มันดังขึ้นมาอีกครั้ง
ฟังดูเป็นความฝันที่ทรงพลังมากจริง ๆ แต่คำถามที่สำคัญมากๆก็คือ แล้วกลุ่มอื่น ๆ ในรัฐกะเหรี่ยงเขาจะซื้อไอเดียนี้ด้วยหรือเปล่าคะ เพราะอย่างที่คุยกันตอนแรกว่ามันมีกลุ่มติดอาวุธเต็มไปหมดเลย
นั่นคือคำถามล้านดอลลาร์เลยครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครตอบได้ชัดๆ แต่เราต้องจับตาดูท่าทีของกลุ่มอื่นๆ อย่างใกล้ชิด
กลุ่มไหนที่น่าจับตามเป็นพิเศษคะ
โดยเฉพาะกลุ่มที่เคยเป็นคู่แข่งหรือเคยแตกออกไปจาก เค เอ็น ยู มาก่อน อย่างเช่น ดี เค บี เอ หรือกองทัพกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตย
ออกกลุ่มที่แยกไปเพราะเรื่องศาสนา
ใช่ครับ หรืออีกกลุ่มที่สำคัญมากและอยู่ติดชายแดนโลเลยก็คือ บี จี เอฟ ของนายพลหม่องชิตู ที่ตอนนี้ทำงานใกล้ชิดกับกองทัพเมียนมามากๆ ท่าทีของสองกลุ่มนี้จะเป็นตัวชี้วัดเลยครับว่าแนวทางของเนื้อดาเมียจะมีแนวร่วมจริงๆ หรือเป็นแค่เสือกระดาษด้วยแต่การกระทำของคุณนาดาเมียที่กล้าประกาศเอกราชออกมาแบบนี้ มันอาจจะไปสะกิดต่อมกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ได้ไหมคะ
อืม กลุ่มที่ใหญ่กว่า แข็งแกร่งกว่า ให้เกิดความคิดแบบเดียวกันขึ้นมา
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ และเป็นสิ่งที่น่ากังวลที่สุด ถ้าเราจะวิเคราะห์ผลกระทบจริง ๆ เนี่ย ด้านการทหารในระยะสั้นอาจจะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก เพราะ เค ที แอล ยังเล็กอยู่
ครับ
แต่ผลกระทบที่น่ากลัวที่สุดคือ ด้านการเมืองครับ มันคือสิ่งที่เราเรียกว่าผลกระทบแบบโดมิโนหรือ domino effect
อืม
โดมิโนน่าสนใจมากค่ะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่า โดมิโนตัวอื่น ๆ ที่มีโอกาสจะล้มตามมานี่มีใครบ้างที่น่าจับตาเป็นพิเศษ
มีหลายกลุ่มเลยครับที่มีศักยภาพสูงกว่า เค ที แอล หลายเท่าตัว กลุ่มที่เห็นชัดๆเลยตอนนี้ก็คือกองทัพอารากัน หรืออารากันอาร์มี่ที่เรารู้จักกันในชื่อ เอ เอ
ในรัฐยะไข่
ใช่ครับที่กำลังรบกับกองทัพพม่าอย่างดูเดือด แล้วก็ยึดเมืองสำคัญสำคัญได้เยอะมาก ถ้าเขาเห็นว่าการประกาศเอกราชเป็นสิ่งที่ทำได้ เขาก็อาจจะตัดสินใจทำตามได้ไม่ยากเลย
แล้วมีกลุ่มอื่นอีกไหมคะ
มีครับ แต่โดมิโนตัวที่น่าจะกระทบกับไทยโดยตรงและรุนแรงที่สุด คือการเกิดรัฐว้า
รัฐว้า
ครับ โดยกลุ่มว้าแดงหรือกองทัพสหรัฐว้า ยู ดับเบิลยู เอส เอ ซึ่งทุกวันนี้เขาก็มีกองกำลังทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดากลุ่มชาติพันธุ์อยู่แล้ว มีระบบการปกครองเป็นของตัวเองที่ชัดเจน ขาดแค่การประกาศเอกราชอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง
ประเด็นรัฐว้านี่น่ากังวลจริง ๆ นะคะ สมมุติแค่สมมุตินะคะว่า วันหนึ่งว้าแดงประกาศตัวเป็นรัฐเอกราชขึ้นมาจริง ๆ มันจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยที่เป็นเพื่อนบ้านติดกันยังไงบ้างคะ
โอ้โห กระทบเต็มๆ และหลายมิติมากครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องความมั่นคงชายแดน
ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน จะมีพรมแดนติดกับประเทศใหม่ที่ควบคุมโดยกองกำลังที่แข็งแกร่งมาก นอกจากนั้นปัญหาเดิมๆที่เราเผชิญอยู่ ก็จะยิ่งแก้ยากขึ้นไปอีก
ปัญหาอะไรบ้างคะ
เช่นปัญหามลพิษข้ามแดนในลุ่มน้ำกก ที่ทุกวันนี้ก็เกิดจากการทำเหมืองแร่หายากของกลุ่มทุนจีนในพื้นที่ของว้า ถ้าเขากลายเป็นรัฐอธิปไตยที่มีอำนาจเต็ม การเจรจาหรือกดดันให้เขาจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมพวกนี้ ก็เอ่อแทบเป็นไปไม่ได้เลย
ฟังดูเป็นสถานการณ์ที่ท้าทายมาก แล้วในสถานการณ์ที่เพื่อนบ้านเราอาจจะไม่ได้มีแค่รัฐบาลกลางที่เนปิดอร์อีกต่อไป ประเทศไทยควรจะเตรียมตัวรับมือกับอนาคตแบบนี้ยังไงบ้างคะ
เรื่องนี้ต้องมองสองระดับครับ ระดับแรกคือนโยบายต่างประเทศ เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่หมดเลย
เปลี่ยนยังไงคะ
คือจะมองว่าเมียนมามีแค่รัฐบาลกลางอย่างเดียวไม่ได้อีกต่อไป แต่ต้องสร้างช่องทางพูดคุย และทำงานกับผู้เล่นที่หลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ที่อยู่ติดชายแดนเรา นี่คือความจริงที่เราต้องยอมรับและปรับตัว
แล้วระดับที่สองล่ะคะ
ระดับที่ สอง คือ การปกครองภายในของเราเอง โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทย ต้องรีบพัฒนาบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่านายอำเภอ หรือปลัด ให้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการเมืองชายแดนที่ซับซ้อนนี่อย่างลึกซึ้ง
ค่ะ
ต้องเข้าใจว่าโครงสร้างรัฐฝั่งตรงข้ามบ้านเรามันมีหลายรูปแบบมาก ทั้งสหพันธรัฐ สมาพันธรัฐ เขตปกครองพิเศษ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าต้องดีลกับใครด้วยวิธีไหน ไม่อย่างนั้นเราจะตามเกมเขาไม่ทัน
มีคำพูดหนึ่งในแหล่งข้อมูลที่ดิฉันว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีมากเลยค่ะ เขาบอกว่า ต่อไปนี้เมียนมาจะเป็นกองกำลังหลากหลายชาติพันธุ์ ไทยเราเองก็จำเป็นต้องรู้ว่า ในแต่ละพื้นที่มีวัฒนธรรมทางยุทธศาสตร์และรูปแบบการทหารแตกต่างกันอย่างไร
ใช่เลยครับ
นี่คือโจทย์ใหญ่ที่รออยู่ตรงหน้าเราชัดๆเลย
ใช่เลยครับ เราไม่สามารถใช้ไม้บรรทัดอันเดียวไปวัดทุกกลุ่มได้อีกแล้ว สถานการณ์ฝั่งเมียนมามันไม่ใช่กองทัพใหญ่ปะทะกองทัพใหญ่แบบที่เราเคยเจอ แต่มันคือการเผชิญหน้ากับกองกำลังที่หลากหลาย แต่ละกลุ่มมีเป้าหมาย มีวัฒนธรรม มีวิธีคิดวิธีรบไม่เหมือนกันเลย ความเข้าใจในความแตกต่างหลากหลายนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่สุดในการกำหนดนโยบายของเราในทศวรรษข้างหน้า
พอฟังมาทั้งหมดแล้วมันน่าทึ่งมากนะคะ ที่การประกาศเอกราชของกลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่งอย่างสาธารณรัฐกอทูเล่ มันสามารถจุดประกายคำถามที่ใหญ่กว่าตัวมันเองได้ขนาดนี้ มันอาจจะเป็นแค่ก้อนหินก้อนแรกที่โยนลงไปในน้ำ
ครับ แต่แรงกระเพื่อมของมันอาจจะนำไปสู่ปรากฏการณ์โดมิโนที่เปลี่ยนสมการอำนาจทั้งหมดในเมียนมา
และแน่นอนว่าคลื่นใต้น้ำลูกนี้มันซัดมาถึงความมั่นคง สิ่งแวดล้อมและนโยบายต่างประเทศของไทยอย่างที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
ถูกต้องครับ และถ้าจะมองให้ถึงแก่นจริง ๆ ปัญหานี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการประกาศของคนคนเดียว แต่มันคืออาการของโรคเรื้อรังที่เรียกว่า ปัญหาการกำหนดใจตนเองของกลุ่มชาติพันธุ์ในเมียนมา
ปัญหาที่คาราคาซังมานาน
ครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่คาราคาซังมานานหลายสิบปีแล้วไม่เคยถูกแก้ไขอย่างจริงจัง เหตุการณ์ของคุณเนอร์ดเมียครั้งนี้ มันเลยเหมือนเป็นการบังคับให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ต้องหันกลับมาเผชิญหน้ากับคำถามเก่าแก่นี้อีกครั้ง ว่าจะเอาอยัางไงกันต่อ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ได้กลับไปคิดกันต่อนะคะว่า นอกเหนือจากพาดหัวข่าวเรื่องสาธารณรัฐใหม่ที่เกิดขึ้น มันมีความหมายอย่างไร เมื่อพรมแดนของประเทศเพื่อนบ้านเราในอนาคตอาจจะไม่ได้ถูกกำหนดโดยรัฐเดียวอีกต่อไป แต่กลายเป็นภาพต่อที่ซับซ้อนของความฝันทางประวัติศาสตร์ และความทะเยอทะยานที่แข่งขันกัน และไทยในฐานะเพื่อนบ้าน จะเตรียมตัวรับมือกับอนาคตที่เพื่อนบ้านของเราอาจไม่ใช่หนึ่งเดียวอีกต่อไปได้อย่างไร